สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ อ้อยก็อยู่ที่ที่ดินของตัวเองนะคะ ค่ะวันนี้ เป็นการเริ่ม วันแรกในการขุด โคกหนองนาโมเดลค่ะ ขุดโดยบริษัท SP พัฒนาโยธาจำกัดค่ะ ตอนนี้ ทางทีมงานกำลังขุดคลองไส้ไก่ให้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มจาก จุดตรงนั้นไปนะคะ นี่ แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จนถึงรถแมคโฮที่กำลังขุดให้อยู่นะคะ คุณลุงบอกว่าคุณลุงคนขุดนะคะ บอกว่าวันนี้เริ่มขุดให้ตั้งแต่7โมงเช้า คุณลุงขยันมากๆเลยค่ะ ขุดให้แต่เช้าเลย ได้เนื้องานขนาดนี้ถือว่าเร็วนะคะ เพราะคุณลุงขุดคนเดียว มีรถแค่คันเดียวเองค่ะ แต่ขุดได้เร็วมากๆ คุณลุงขยันไม่หยุดเลยอ่ะ ยังไปบอกคุณลุงเลยนะคะว่าคุณลุงจะหยุดดื่มน้ำก่อนก็ได้นะ คุณลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผม ค่อยหยุดทีเดียว ค่อยเอนกายทีเดียวเลย ดูสิคะ คุณลุงน่ารักมากๆเลยขยัน แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงคลองไส้ไก่นะคะ เนี่ยค่ะ มีตรงนี้อีก บ่อบำบัดค่ะ บ่อบำบัดตรงนี้คุณลุงก็ขุดให้ตั้งแต่เช้าเลย บ่อบำบัดตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดที่ รับ น้ำจากคลองชลประทานมาค่ะ ตรงนี้เนี่ยอ้อยจะต้องเอามาบำบัดพวกสารเคมีต่างๆก่อนนะคะ ถึงจะ ปล่อยส่งตรงไปยังคลองไส้ไก่อีกทีนึง ซึ่ง ที่ดินแปลงนี้อ้อยจะทำเป็นพวกปลูกพืชผัก เกษตรอินทรีย์นะคะ ฉะนั้นเราจะไม่นำสารพิษ เข้าในที่เราเลยตั้งแต่น้ำ เราก็จะต้องให้มันปลอดสารพิษเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะ คุณลุงขุดให้ได้ขนาดนี้นี่อ้อยถือว่าสุดยอดเลย เก่งค่ะ คุณลุงขุดเร็วมากๆ ก่อนที่จะขุดถามคุณลุงไปว่าคุณลุงจะเสร็จประมาณกี่วัน คุณลุงบอกว่า 7-10 วัน แต่อ้อยคิดว่าไม่น่าจะเกิน 7 วันนะคะ น่าจะเสร็จหมดแล้ว นะคะ ก็จะมีคลองไส้ไก่นะคะ ตามแบบที่ทาง เราได้ บอกคอนเซปต์ไปเนาะทาง บริษัทเขาก็ออกแบบให้ มีแบบให้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้านู้นไกลๆตรงโน้นเราก็จะต้องขุด สระอีกนั้นจะเป็นสระใหญ่เลย เป็นสระที่ น้ำนั้นแบบ สะอาดแล้ว น้ำที่ปลอดสารพิษแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใช้ ในการทำเกษตรกรรมอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่บ่อตรงนี้ ก็จะเป็นบ่อที่เราใช้การบำบัดนะคะ อ้อยก็คิดว่าจะต้องบำบัดด้วยผักตบชวา แล้วก็ผงถ่านนะคะ ให้สารพิษมันเจือจางเนาะ คิดว่า ชาวนาแถวเนี้ยเขาปลูก ข้าวเขาอะไรเขาคงใส่ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นยาฆ่าแมลงฆ่าหญ้าค่ะ อ้อยก็ไม่อยากให้เข้ามาในพื้นที่ของเราเนาะ แล้วก็เห็นดินที่เป็นกองๆอยู่นั้นไหมคะ ตรงนั้นก็จะเป็นคันล้อมค่ะ ซึ่งคันล้อมก็กว้างประมาณ 6 เมตรนะคะ ก็จะเป็นการป้องกัน น้ำ ที่จะซึมเข้ามาในบ่อเราได้อีกชั้นหนึ่ง น้ำจากข้างนอกนะคะ ที่เวลาทาง คลองชลประทานเขาส่งน้ำมานะคะ เนาะ เราก็ป้องกัน กันอย่างเต็มที่อะค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของเรา 6 ไร่นี้เราอยากจะให้มันปลอดสารพิษที่สุดค่ะ เนาะ ต่อไปก็จะเป็นพวก ปลูกพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษนะคะ ส่วนของเรา ก็คงต้องใช้เวลานิดนึงอะค่ะ ที่จะให้มันเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวขจีเนาะ แต่วันนี้แน่ขุดโคกได้ขนาดนี้แล้ว อ้อยก็ดีใจนะคะว่าคุณลุงทำงานเก่งมากๆเลย คลองไส้ไก่ของอ้อยเนี่ย รู้สึกกว้างประมาณ 4 เมตรนะคะ แล้วก็ลึก 2 เมตรค่ะ นี่ค่ะ คุณลุงทำให้เลย ตอนนี้ก็เพิ่งขุดได้วันเดียวเนาะ อาจจะยังเห็นอะไรไม่ชัดเจนนะคะ ยังไง พรุ่งนี้อ้อยจะพยายามอัดคลิปแล้วมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะ วันนี้ยังไงอ้อยต้องขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ